เรื่องของพายุ Depression
ค่ะ
Lion Rock รวมถึงพายุลูกอื่นๆที่กำลังจะตามมา
ค่ะ โอ้ พาเพื่อนมาด้วย
พาเพื่อนมาด้วยเนี่ยนะครับจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับกับพื้นที่ไหนนะครับไปติดตามเรื่องนี้รวมทั้งสถานการณ์น้ำในมิติอื่นๆนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีครับอาจารย์เสรีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปริเมศคุณนฤมลและท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
ครับ ครับเอาสถานการณ์เฉพาะหน้าก่อนนะครับอาจารย์เรื่องของพายุ
ค่ะ
ครับ
ไลออนร็อกนะครับที่จะกำลังเคลื่อนเข้ามาเนี่ยนะครับตอนนี้มันจะส่งผลกับบ้านเรามากน้อยแค่ไหนยังไงตรงไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ คือไลออนล็อกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาเข้าไปค่อนข้างจะตอนบนเลยในเวียดนามเลยเข้าไปแถวฮานอยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยผลกระทบโดยตรงเนี่ยมันก็จะเกิดกับภาคอีสานนะครับซึ่งขณะนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับที่มุกดาหารสกลนครนะครับแถวนี้นะครับแล้วก็ส่วนภาคกลางตอนบนก็มีพิษณุโลกลมสักพิจิตรนครสวรรค์กำแพงเพชรสุโขทัยเนี่ยก็ตกนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ส่วนผลทางอ้อมเนี่ยเขาจะทำให้ร่องมรสุมมันแรงขึ้นนะครับ
อืม
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงก็ไปตกเอาตอนนี้นะครับจันทบุรีตราดเนี่ยตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นก็กังวลอยู่จันทบุรีนะเพราะท่วมแล้วนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับขณะนี้อิทธิพลของไลออนล็อกเป็นอย่างนั้นนะครับผม
ก็คือทางภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกบางส่วน ใช่ไหมครับ
ครับตะวันออกแล้วก็ครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับผมภาคกลางตอนบนด้วยนะครับ
อย่างไลออนร็อกเนี่ย ค่ะอาจารย์ไลออนร็อกเนี่ยจะมีผลกระทบประมาณสักกี่วันคะอาจารย์
ครับผม 2 วันครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ถัดจาก
ครับ
นี้ไปเนี่ยนะครับ จะมีลูกอื่นตามมาอย่างใกล้ชิดกันหรือจะเว้นระยะห่างแค่ไหนยังไงอาจารย์ครับ
ก็ คิดว่าเว้นระยะห่างแค่ประมาณวันเดียวนะครับวันที่13 เนี่ย
อ๋อ
อืม
เราอาจจะ ไม่มีหนักมากนักนะในภาคอีสานนะครับที่จะรับผลกระทบโดยตรงนะครับแต่ว่าคมปสุเนี่ย
ฮะ
มีการคาดการณ์ว่าจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นนะครับในช่วงประมาณ
ฮะ
ค่ะ
2 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับเข้าทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ปะทะกับหมู่เกาะไหหลำนะครับ จากนั้นแล้วก็จะลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนก่อนเข้าเวียดนามซึ่งเข้าเวียดนามเนี่ยก็ประมาณวันที่14 เพราะฉะนั้นวันที่14เช้าเนี่ยเราก็รับผลกระทบละลูกนี้จะแรงกว่าในเชิงของกำลังนะครับเพราะว่าเป็นไต้ฝุ่นมาก่อนนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ครับ
ในเชิงของเส้นทางเนี่ยจะลงมาทางล่างมากกว่าไลออนล็อกนะเพราะฉะนั้นผลกระทบจากลูกนี้จะแรงกว่าไลออนล็อกนะครับ
อืม
ภาคอีสาน
ฮะ
อืม
ตอนบนเองเนี่ยนะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับพายุลูกนี้นะครับซึ่งผมคิดว่า
ค่ะ
ผมเป็นห่วงก็อย่างที่เรียนนะข้างต้นคืออ่างเก็บน้ำในภาคอีสานเนี่ยมีเต็มหลายแห่งเลยนะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะอ่างขนาดเล็กเนี่ยขนาดกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยคอมปาสุเนี่ยจะเอามาเติมแน่
ครับ
ครับแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เติมขนาดไหนนั่นเองที่เรายังไม่สามารถประเมินเพราะว่าเส้นทางพายุเนี่ย มันค่อนข้างจะแปรปรวนมากถ้าลงมาข้างล่างเราก็ได้รับผลกระทบหนักมากขึ้นแต่ถ้ายังเกาะอยู่
ครับ
อืม
ตอนนี้เกาะอยู่อีสานบนนะครับ
ค่ะ
ก็จะรับผลกระทบเฉพาะอีสานบนนะครับผม
อ่า จะมีโอกาสที่จะขยับมาทางข้างล่างด้วยนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับยังแปรปรวนอยู่ครับผม
ครับผม
อืมค่ะแล้วกทมล่ะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าตัวคอมปาซูมันมีผลกระทบกับการระบายน้ำในเขื่อนแล้วเนี่ยมันจะไหลลงสู่เจ้าพระยาแล้วผ่านมาถึงกรุงเทพจะหนักไหมคะ
คือกรุงเทพมหานครเนี่ย สำหรับคันกั้นน้ำเทพเนี่ยมีความสูงในระดับที่สูงอยู่แล้วนะ 2.7 เมตรเหนือระดับทะเลปานกลางประมาณนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ระดับน้ำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระดับเรือหนุนสูงขนาดไหนซึ่งผมก็ประเมินว่าไม่เกินจะ 5% นะจากระดับปัจจุบันนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่อย่าลืมว่าเราไม่ใช่หมายถึงว่าพายุเข้าแล้วเราระวังกรุงเทพตอนนี้นะครับเพราะว่าฝนที่ตกหนักใน พิษณุโลกสุโขทัย พวกกำแพงเพชรอะไรพวกนี้เขาจะลงมาเขาใช้เวลา7 วันประมาณ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นกรุงเทพก็จะต้องรอจากนี้ไป7
อ่า
วัน อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงที่น้ำเหนือมาและเราต้องดูว่าเขาผ่านเขื่อนเจ้าพระยาสักเท่าไหร่นะจากนี้สัก
อืม
ครับ
4-5 วันจะรู้ละผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเท่าไหร่และอีก
อืม
3-4 วันก็จะลงมา กรุงเทพปริมณฑล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วง
ครับ
อืม
ก็ตกแล้วก็คือจะช่วงประมาณที่18 19 20อะไรแถวๆนั้นนะครับที่จะต้องเฝ้าระวังกรุงเทพนะส่วนพื้นที่อื่นเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
ต้องเฝ้าระวังเลยนะครับเพราะส่วนอีสานตกมาก็เต็มแล้วก็มาเลยนะครับถ้าเกิดเกิด
ค่ะ
อืม
นะครับครับผม
ครับ เมื่อครั้งก่อนที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์กำลังไปลงพื้นที่สำรวจดูน้ำท่วมที่ภาคกลาง ไปมาแล้วอาจารย์มีอะไรเล่าให้ฟังหรือเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจไหมครับกับน้ำท่วมรอบนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ อ๋อครับคือสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยากจะเรียนให้ คุณปริเมศคุณฤมลท่านผู้ชมทราบว่า เวลาเราได้ยินว่าน้ำเหนือมีน้อยเนี่ย ทำให้คนภาคกลางเนี่ยนะครับกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยค่อนข้างจะวางใจในเชิงของ ข้อมูลถูกไหมฮะพอน้ำเหนือมีน้อยเนี่ยก็มันก็ไม่มาแล้วนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะเสียหายหนักมากนะ
ครับ
ก็
อ๋อ
อืม
อ่างทองนะครับอยุธยานะที่บางบานที่ผงเพงคือ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปเห็นภาพเราจะเห็นว่าเราจะปล่อยให้คนเหล่านี้ชุมชนนี้อยู่ได้ยังไงต่อไปอย่างนี้มีความเสี่ยงตลอดเวลาอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น มันเป็นประเด็นที่ว่าน้ำเหนือมาน้อยไม่ได้หมายถึงว่าไม่ท่วม เพราะว่า
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราบีบลำน้ำนะครับคุณแม่คุณเนรมนครับเราสร้างคันกั้นน้ำเรายกถนน
ค่ะ
เราทำสิ่งก่อสร้าง เมื่อฝนตกลงมาแล้วสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไม่ยอมให้น้ำเข้าเขาก็ต้องพยายามหาทางลงก็คือลงแม่น้ำนั่นเองถูกไหมเพราะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นน้ำน้อยแต่ว่าน้ำลงแม่น้ำเพราะฉะนั้นระดับมันถูกยกตัวขึ้นมาเท่ากับระดับปี 54หลายจุดแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันจึงเกิด
อ๋อ
อืม
ปรากฏการณ์คันแตกมากมายนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นประเด็นที่ต้องใส่ใจเรื่องระดับที่สูงขึ้นมาอย่างผิดปกติจากตัวเราเองทำตัวเราเองเลยนะครับผม
ค่ะ อ่าคือระดับน้ำที่มันสูงขึ้นเนี่ยเกิดมาจากพื้นที่สิ่งปลูกสร้างถนนบ้านเรือนอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ครับผม ครับถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างสร้างไปแทนไปคือไปแย่งที่เขาอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง
อ๋อ อ่า
อืม
ยกตัวสูงขึ้นใช่ไหมหนีแล้วยกตัวสูงขึ้นพอยกสูงขึ้นครับแรงดันเขาก็มีเท่ากับปี 54เลย
ค่ะ อ่า
นะแรงดันน้ำเพราะฉะนั้นมันก็ไปทำให้ผนังหรือโครงสร้างต่างๆมันพัง นะครับ
ฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลายๆแห่งเลยที่ชัยโยที่ป่าโมก แม้แต่ที่บางบานที่วัดนะครับความจริงคันเขาแข็งแรงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ฮะ
เอาไม่อยู่เห็นไหมฮะนั่นเป็นลักษณะอย่างนั้นแม้แต่เกาะเมืองก็ระดับน้ำเท่ากับปี54แล้ว
อ๋อ ฮะ
นะครับแต่ว่าไม่ท่วมเกาะเมืองอยุธยาเพราะว่าเขายกถนนมาเม็ดหนึ่งแล้วรอบเกาะเมือง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นประเด็นที่ทราบว่าอยากทราบว่าอยากที่เรียนทราบว่า
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยแหละมันคนแหละเวลาเราทำอะไรแล้วเนี่ยเราไม่ศึกษาความเสี่ยงของทุกที่ตามมาเนี่ย
อ่า
นะเพราะฉะนั้น เราก็ถ้าเกิดเราจะถ้าเราไม่ดูข้อมูลเราก็จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะยกต่ออีกถนนเนี่ยเราจะทำคันให้สูงกว่านี้อีก
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็จะเกิดเป็น ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีน้ำล้นแก้วคือวันหนึ่งเนี่ยนะครับแก้วมันก็จะปริจะร้าวไปเรื่อยเพราะว่าความดันมันสูงแรงดัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอันตรายมากนะครับผม
คือหมายความว่า สิ่งที่อาจารย์อธิบายมาคือน้ำเนี่ยถ้ามันไม่ถูกบีบให้อยู่ในที่แคบๆมันก็จะแผ่กระจายไปแต่ว่าความแรงความดันมันจะไม่เยอะใช่ไหมครับแต่วันนี้เราไปแย่งพื้นที่น้ำอาจารย์ใช้คำนี้มันเลยมาอยู่ที่ที่เดียวกันมันเลยล้นออกมา
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ
ทำให้เกิดปรากฏการณ์
ใช่ครับ
ผนังกั้นน้ำพังที่ต่าง
ถูกต้องใช่ครับ
ๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางในอนาคตต่อไปหรือเปล่าครับอาจารย์สำหรับปีต่อๆไป
ปีต่อไปก็เป็นอย่างนี้ถ้าเรายังทำอยู่ นะครับถ้าเรายังยกถนนยังคันเพราะว่าทุกครั้งที่บอกว่าเราบอกพอน้ำท่วมปั๊บเราก็จะไปทำคันแล้วถูกไหมฮะมัน
อืม ค่ะ
ฮะ
ก็คือ การที่จะไปแย่งที่น้ำอยู่อีกแล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อ่า
ค่ะ
มันจะต้องมีข้อคือว่า ข้อจำกัดนะคือสูงสุดทำได้เท่านี้นะไม่อย่างนั้นแล้ว
ครับ
ยิ่งพื้นที่ทางล่างจะรับผลกระทบมากขึ้นยิ่งทำเนี่ยน้ำก็จะยิ่งไปในแม่น้ำแล้วน้ำก็จะไปทางล่างซึ่งทางล่างต่ำอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นประเด็นว่ากรุงเทพมณฑลเนี่ยมันก็เสี่ยงมากขึ้นเสี่ยงมากขึ้นในเชิงของ
อ่า ครับ
ค่ะ
พฤติกรรมน้ำหลากนะครับ
ค่ะอันนี้เราถึงขั้นจะต้องไปดูเรื่องผังเมืองด้วยไหมคะอาจารย์ในแต่ละพื้นที่
ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นทางเหนือน้ำเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าตรงไหนที่เราจะยอมสามารถที่จะให้น้ำหลากออกไปทุ่งได้ นะตรงนี้เราต้องไปดูนะอย่าให้น้ำอยู่ในบีบแต่อยู่ในลำน้ำตรงนี้มันอันตราย
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปศึกษาอย่างที่มีแนวคิดว่าคุณต้องหาพื้นที่แก้มลิงให้มากที่สุดอะตรงนี้มันไม่พอหรอกยังไงก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยทั้งหลายที่จะไปร่วมมือกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้
คือการหาพื้นที่แก้มลิงเนี่ยจริงๆเนี่ยเราถ้าจำได้ตั้งแต่ปี54หลังปี54มาก็เคยคุยกับอาจารย์หลายครั้งนักวิชาการหลายท่านก็เคยนำเสนอเรื่องแบบนี้ตรงนี้เองเนี่ยผ่านมา10
ครับผม
ปีเนี่ยนะครับเรื่องแนวคิดพวกนี้มันตกผลึกหรือยังครับอาจารย์มีการทำเป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าเท่าที่อาจารย์สำรวจดู
คือไม่ค่อยคืบหน้านะครับเพราะว่า ตัวเลขที่พื้นที่แก้มลิงก็ยังเท่าเดิมอยู่นะแล้วก็
อืม
การบริหารจัดการในแก้มลิงเองเนี่ยอย่างกรณีปีนี้นะครับ
ค่ะ
คือถ้าเราเห็นว่า น้ำจะมาลักษณะอย่างเนี้ยเราต้องเอาเข้าแก้มลิงไปแล้วแล้วต้องเจรจาไปแล้วเจรจากับเกษตรกรชาวนา
ค่ะ
ฮะ
ที่เขาปลูกข้าวแล้วว่าเพราะว่าค่าชดเชยให้ข้าวเนี่ยมันน้อยกว่าค่าชดเชยที่จะต่อให้ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเยอะมากถ้าเทียบดูแล้วนะฮะ
ฮะ ครับ
อืม
ฮะ
มันต่างกันเลยเพราะฉะนั้นการพิจารณาแนวทางอย่างเนี้ยมันต้องคุยกันตั้งแต่แรกถ้าไปคุยตอนนี้เกษตรกรชาวนาเขาไม่ยอมหรอกครับเพราะว่าอีก2
อืม
อาทิตย์เขาจะเกี่ยวแล้วถูกไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อ่า
เหมือนกับข้าวเป็นชีวิตเขาอ่ะเขาปลูกมาเขาดูแล
ครับ
ค่ะ
มา4 เดือนถูกไหมฮะอันนี้ประเด็นสำคัญก็คือ ต้องผานมากที่สุดแล้วก็ พื้นที่จะปลูกข้าวเนี่ยมีมากมาย นะครับที่จะไปปลูกที่อื่นนะครับหรือแม้จะในปลูกแก้มลิงก็ได้แต่ต้องมีการวางแผนต้องเจรจานะครับและทำให้
อืม
อืม
ผลผลิตเขาดี นะครับตอนนี้ผลผลิตเราไม่ค่อยดีครับคือปลูกมากเหลือเกินแต่ผลผลิตไม่ดีเลยนะเทียบกับตลาดโลกนะเพราะฉะนั้นเราก็จึงเป็นประเทศที่ส่งออกแต่คราวนี้ข้าวเนี่ยสมาคมผู้ส่งออกข้าวสารเขาบอกข้าวเนี่ยหายไปประมาณ
ฮะ ฮะ
30% ครับ
อ่าเพราะว่าถูกน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
เนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับผม
หมายถึงว่าใช้พื้นที่ปลูกเยอะแต่ว่าผลผลิตต่อไร่อะไรของเราเนี่ยยังต่ำอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม ต่ำมากของเราต่ำมากถือว่าถูกประเมินว่าต่ำมากนะครับ
อ่า ครับ
ครับผม
นี่ถ้าเชื่อมโยงกับเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่อาจารย์คุยให้ฟังเนี่ยหมายความว่าเราต้องคุยกับชาวนาแล้วก็ต้องยอมจ่ายค่าชดเชยในส่วนของผลผลิตของเขาเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นชาวนาเขาจะไม่ยอมเพราะว่าไปน้ำท่วมเนี่ยมันได้เงินน้อยกว่า
อ่า
ครับผม
ฮะ
อืมค่ะ
เพื่อให้ใช้พื้นที่นาเป็นที่รับน้ำ
ครับ ครับคือความเสียหายเชิงเศรษฐกิจต่อชุมชนเนี่ยมันเสียหายมากกว่าที่เราจะชดเชยให้เกษตรกร
อืม
ในแก้มลิง
ครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ฮะ
ค่ะปัญหาเหล่านี้นะคะอาจารย์ดูเหมือนกับว่าเราจะพูดถึงมันทุกปีนะคะแล้วก็จริงๆมันมีวิธีทางมันมีวิธีการแก้ไข
ครับ
หรือว่าวางแผนล่วงหน้าเนิ่นๆไหมคะอาจารย์
มีแน่นอนครับคือขณะนี้เองเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเราไม่บริหารความเสี่ยงเรื่องนี้นะครับคือ
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยผมไปที่อ่างทองนะอ่างทองแล้วชัยโยแล้วป่าโมกเนี่ยผมถามเขาว่าคุณมีแผนที่แสดงว่าน้ำที่รั่วมาจากกำแพงเนี่ยวันนี้จะไปที่ไหนพรุ่งนี้จะไปที่ไหนมะรืนจะไปอีกอาทิตย์หนึ่งอีก10
ค่ะ ค่ะ อืม
วัน ผมถาม ในนั้นไม่มีใครตอบอ่ะ ไม่มีคำตอบไม่มีพอไม่มีปั๊บผมก็คิดเลยว่าอย่างนี้ไม่มีผมต้องทำขึ้นมาผมก็ทำในบนข้อจำกัดผมเพราะผมอยู่กรุงเทพใช่ไหมเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ว่า
ครับ
คนที่ด้านล่างชโยเนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่าอีก3 วัน 4 วันจะมาถึงบ้านเขาไหม นะใครจะไปรู้ว่าขณะนี้น้ำไปที่ถนนเอเชียสายเอเชียเนี่ยอีก
ฮะ
30-40 เซนจะท่วมแล้วนะฮะวันนั้น ผมก็ได้คุยกรมทางหลวงว่า ถ้าอย่างนี้แล้วเขามาแน่ถนนสายเอเชียคุณรีบกองไว้เลยเขาก็ไปทำคันเลย นะครับเนี่ยลักษณะนี้ใช่ว่าการบริหารความเสี่ยงเนี่ยการประเมินความเสี่ยงและความรุนแรงเนี่ยมันต้องมีหน่วยใดหน่วยหนึ่งเอามาทำตอนนี้ไม่มีอะครับ
ครับ อ่า
เนี่ยขณะนี้สมมุติว่าพายุจะเข้านะฮะอย่างคุณปรเมศคุณนมลพูดเนี่ย
อืม
เราก็ถามว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันตอบไม่ได้ประชาชน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราก็เพียงแต่ประเมินว่าอ่างน้ำที่มีอ่างน้ำเต็มต้องดู
ฮะ
ต้องฉายภาพเห็นว่าถ้าอ่างตัวนี้เต็มแล้วมันจะไปที่ไหน เขาจะเตรียมตัวอย่างไรเขาจะได้รู้ตัวนะยานพาหนะเขาก็ต้องบอก
อืม ใช่
อย่างนี้ลักษณะอย่างนั้นการประเมินความเสี่ยงความรุนแรงเฉพาะแห่งเนี่ยใครจะเป็นคนทำมันเป็นตั้งคำถามอยู่นะครับ
ค่ะ
อืม เอ๊ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าความประเมินการประเมินความเสี่ยงเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการจำลองสถานการณ์ถูกต้องไหมครับอาจารย์ว่าถ้ามาแบบนี้ปุ๊บน้ำจะไปทางซ้ายทางขวาผ่านตำบลไหนอำเภอไหนยังไงบ้างไม่มีการทำมาก่อนเลยเหรอฮะ
ถูกต้องครับคุณเลือกพูดถูกเลยเนี่ยคุณแม้แต่คุณปรเมศยังถามเลยใช่ไหมประชาชนเขาก็ถามแบบนี้แหละ
ฮะ อ่า
ใช่ไหม แล้วเราจะทำกันยังไงอ่ะนะเราจะเตือนประชาชนได้ยังไง
อืม
อืม
เราก็ได้เตือนแต่ว่าพายุจะเข้าให้ระวังจังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำเตือนที่เป็นตัวอักษรด้วยนะไม่ได้เป็น
ครับ
ค่ะ
ภาพนะตัวอักษรไปเพราะฉะนั้นประชาชนเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็ได้ฟังทุกวันอยู่แล้วนะเช้านี้
อืม
ครับ
ฝนตก 40% ของพื้นที่ในภาคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้
ฮะ
มันเป็นภาพที่เราอยากจะท้อนให้เห็นว่า มันต้องไปถึงนู้นแล้วนะหลายประเทศเขาส่งเข้าไปมือถือเขาส่งออกมาเป็นภาพนะความรุนแรงเลยว่าพื้นที่
ค่ะ
คุณอยู่ในพื้นที่สีเหลืองคุณควรทำยังไงน้ำท่วมครึ่งเมตรคุณในพื้นที่สีแดงคุณควรจะทำอย่างไรนะอันนี้เป็นการสร้างภาพความเสี่ยงและความรุนแรงให้ประชาชนได้ตระหนัก คือสิ่งสำคัญก็คือว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้เพราะว่า
อืม
หลักสำคัญมันอยู่ที่ต้องให้ประชาชนเขาช่วยตัวเองก่อนนี่คือหลักสำคัญเลย
อ่า ครับ
ถามว่าประชาชนจะช่วยตัวเองได้ก็ต้องมีข้อมูลถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ค่ะ
อืม
ประชาชนช่วยตัวเองไม่ได้แล้วทุกคนขอหมด รัฐให้ไม่ไหวหรอกครับนะ
อา
ครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจ
ครับผม
ถ้าเอาในความเห็นอาจารย์ที่อยู่กับข้อมูลเรื่องน้ำมาเนี่ยไอ้ภารกิจแบบนี้มันควรจะอยู่กับหน่วยงานไหนครับสทนชหรือกรมชลหรือปภหรือยังไงครับอาจารย์
ครับ คือถามว่าถ้าเราท่วมในลักษณะเป็นกินพื้นที่กว้างๆจังหวัดเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันต้องอยู่ที่กองบัญชาการส่วนหน้าก็คือหมายว่าเขาจะต้องมีกองบัญชาการส่วนหน้าที่คุมหลายๆจังหวัดนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าท่วมภายในจังหวัดนั้นๆผู้ว่าราชการจังหวัดต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเป็นผู้บัญชาการ
อืม
อ่า
เหตุการณ์นะครับ
ครับ
นะเพราะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะต้องรวบรวมคนที่มีความรู้องค์ความรู้เหล่านี้
อ่า
ค่ะ
มาสร้างแผนที่นี้ได้นะครับ
อ่า
ครับผม
อ่า
อ๋อก็คือเป็นการจัดการของแต่ละจังหวัดเข้าไปโดยให้ท่านผู้ว่าเป็นผู้นำ วางแผนยุทธศาสตร์
ใช่ ใช่
ครับครับอืม
และแต่ถ้าเกิดมันลามไปแต่ละจังหวัดเนี่ยต้องกองบัญชาการส่วนหน้าก็คือหมายความว่า
อืม
ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยต้องลงมาเล่นแหละ นะครับ
อืม
อืม
ถ้ามัน
ครับ
ลุกลามบานปลายจากชัยภูมิมาขอนแก่นอย่างที่เห็นนะที่เป็นข่าวนั่นแหละ
ฮะ
มหาดไทยต้องลงมาเล่นเพราะว่ามันเป็นการลุกลามในลักษณะของข้ามจังหวัด ผู้ว่าชมพอผู้ว่าชัยภูมิมีโอกาสคุยกับผู้ว่าขอนแก่นนะฮะในทางปฏิบัติไม่ค่อยมีนะครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเขาจะกลัวเจอ
ครับ
ค่ะ
กันนี่ก็ต่อเมื่อต้องมีหน่วยเหนือที่เขาฟังได้ ถูกไหมฮะต้องลงมาคุยถูกไหมฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันก็เกิดประเด็นคำถามมากมายนะครับว่าน้ำรอยต่อน้ำไม่มีรอยต่อถูกไหมแต่ว่าการปกครองมีรอยต่อนะครับผม
ฮะ ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับครับผมเอาละครับอันนี้เป็นประเด็นที่ฝากเอาไว้นะครับน่าสนใจมากครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ